ข้าวแลงของเราในที่สุดก็ได้กิน แกงเห็ด แกงเห็ดนะครับ เออ บ่ได้แกงเองหรอกเป็นคนแกงให้กินอยู่พี่น้อง กับกินกับตำแตงสองอย่างนี่ล่ะ ว่าสิทอดไข่เจียวกินนำก็อื้อ ย้านกินบ่หมดเอาส่ำนี้ก็พอละเออ สิไปกินหยังหลาย กินผู้เดียว เห็นบ่ ส่ำนี้ก็พอ แกงเห็ดไข่ แม่นบ่ดอก เขาว่านะอาจสิแม่น ผมก็บ่รู้คือกันเรื่องเห็ดนี่ หึ คือจางแท้ แม่นบ่ซิมใหม่นี่ หึจาง จางอยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่เป็นหยังมีตำแตงอยู่กินใส่กันมันก็สินัวไปเอง อืมบักตำแตงแซ่บ แซ่บแกงเห็ดแซ่บอยู่ บ่ได้กินแต่แกงเห็ดปวกนั่นแหล้ว ปีกายปีก่อน ได้ซุปีเดะเห็ดปวกผมไปเก็บแต่ว่าปีนี้บ่ได้ ก้าว ย่างไปเบิ่งจักเทื่อเลยเห็ดปวก กินส่ำนี้ก็แซ่บแล้วพี่น้อง บ่ต้องอิหยังมากมาย แกงเห็ด ตำแตงสองอย่างก็พอแล้ว อาหารปลอดไขมันไม่มีไขมัน กินแบบนี้แหละเบาหวานถึงไม่ได้ถามหา อืม แกงเห็ดบ่ทันหมดเด้ เหลืออยู่ เครื่องหม้อพุ่นล่ะ มื้ออื่นผมอุ่นกินอีกรอบสอง เดี๋ยวสิเอาใส่ตู้กับข้าวไว้ ผักเกษตรก็พอกระเทินอยู่สิแก่ก็บ่แก่สิอ่อนก็บ่อ่อน พอหวานหวาน พอกินหยังยากแกะหยังยาก อืม โอ้ แซ่บตำแตงสาวนิดเด้ แกงเห็ดก็แกงเห็ดสาวนิด มื้ออื่นก็สิเมนูแกงเห็ดนี่ล่ะมื้ออื่น เพราะว่ายังเหลือหลายอยู่ในหม้อ ก็สิได้กินแกงเห็ดไปย่างตลาดแลงหว่างค่ำนี่ ไปพ้อแม่ค้านั่งขายอยู่มีอยู่สองจานพอดี เหลือสองจานก็เลย ซื้อมาแกงกันนะซั้นเดะ ก็แซ่บของเลาอยู่ แต่ว่าเห็ดหยังมาแต่ดงไหนบุบ่รู้ อืม แซ่บจัง อืม ใจก็แซ่บหัวก็แซ่บ ที่ว่าหั้งอิ่มก่อน แน่นท้องดอก อ๋อคำนี้ก็พอแล้วพี่น้อง แน่นท้องแล้วคำนี้ก็พอแล้วมื้ออื่นมื้อฮื้อพ้อกันใหม่